เดี๋ยวจะขอเบอร์ไว้พี่น้องเจ้านี่มีเบอร์ โอ้ย500
มันตีราคา
<laughs> โอ้
โอ้ยผมไม่ได้ซื้อ2,000
เออใหญ่กว่านี้หลายอยู่เนาะ อ๋อน้องเสือขาวให้500พ่อใหญ่ให้1,000ลูกมัน
ลูกมันนี่
<laughs> โอ้ยนั่นให้เบิ่งลูก <laughs>
ขายผัก
โอ้เขาให้
นี่มันใหญ่เว้ยน่าไปปล่อยไว้กินลูกเขาดิ
เขาให้10,000แม่ลูกเนาะอยากได้12,500แม่ลูก โอ้พอดี
อายุวัฒนะ
ดีขึ้นเลยเนาะ
นี่ โอ้เขาให้เที่ยงหมื่น
หาหมื่น
แม่ลูก
1,000เอาตัดสินใจให้ลูกไป
โอ้ให้หมื่นพันขึ้นมาหมื่นพัน
อีก500
<laughs>
ได้อยู่ลูกละ อีสกินจะบาทอีสกิน
อีสกิน
เขาให้500
ไข่ลั่นเดี๋ยวพ่อ ผมตัวนี้เลย มาสะดงมาสะดอนอ่ะ
บรรยากาศประมาณนี้เขาให้11,000แม่ลูก นี่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี คอมเมนต์ <laughs> ก็เอาคอมเมนต์เก่าล่ะครับงานคอมเมนต์มาหลายอยู่แต่แห่ง ส่วนมากสิแซวน้องเขา ในห้อยสาวดีมากกว่า ก็เชียวคอมเมนต์เก่าครับ งวดราคา 3,000 มีให้เบิ่งครับมื้อนี้งวดราคา 3,000 ครับต่ำสุด500 1,000เขาก็ให้กันอยู่ครับมีให้ชมมื้อนี้มีเบอร์โทรพร้อม อ๋อ แบงกัดลืม ของดำ ให้ทายให้เบิ่ง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องไป
รถอีก
30,000 30,000 บาทโอ้ว่องไปแค่หำ เบิ่งท้าย โอ้ 140กว่าเนี่ย30,000ห้อง ถ่ายว่าผู้ให้เบิ่งนี่ โอ้เล็บมันก็จิกสั้นดีเด้ รออยู่เด้
ครับรอดี
ผู้ถ่ายว่าผู้ให้เบิ่ง ตัวเดียวเนาะเอามา
ครับตัวเดียว
เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
เบอร์บ่ครับ
ครับ
นี่ยอดฝากเบอร์แล้วนี่
093
093
432
432
8737
8737ครับ งัวอยู่อำเภอเนี่ยครับ
อยู่อำเภอสำโรงครับ
โอ้สำโรง สำโรงเบญจลักษ์กันทลักษ์ครับ สาว เดี๋ยวสิถามให้สาวสองตัวงามๆ งัวหลายอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทายงัวสาวเลย ให้ถามราคางัวสาว
35,000ครับ
โอ้ 35,000
นัดกัน มาคุยตอนนี้เจ้าของ
30,500
รถนะครับไปคุยกันอยู่รถนะครับ
137 38
นัดกันไว้นะครับ ผู้ที่เฮ็ดงัวชนรถกันนะครับ
อ๋อย่างไม่เห็น
เต่า
ผู้น้อย รอดีเลยไทยเบิ่ง เบิ่งหมื่นเท่าไหร่ รอครับรออยู่เลย ไทยผู้น้อยให้เบิ่ง ให้เบิ่งหลากหลาย เบิ่ง 50,000เท่าไหร่ผมถามราคาเนี่ย
15,500 ครับ
เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ไว้จับสัตว์เลย ครับครับ พี่น้องเบิ่งผู้น้อย ทายผู้น้อยพี่น้องเบิ่ง 15,500 <laughs> อ่ะ ขอบคุณเด้อ โอ้ บ่องขาแข็ง
ก็บ่แล้วครับขอบคุณผู้เยี่ยม
ประมาณ145เลยครับ ขาแข็งใหญ่ดี ของงามของงาม หุ่นแบบนี้ขึ้นดีเลยพี่น้องนี่เพียวๆ
สำหรับท่านใดขายวัวครับเจนก
เท่าที่ผมเดินทางนะครับ
เอาวัวไปขึ้นรถให้เพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับ
พ่อพันธุ์ทายพ่อพันธุ์ให้เบิ่งโอ้ยแดดแดดแดด
ขายวัวครับเจนกลงเพชรบุรีครับ เอาวัวไปขึ้นรถอยู่ด้านหลังเก็บหนังสือซื้อขายไปรับเงินทองครับอยู่ท้ายรถนะครับ
เบิ่งท้าย
ขายวัวให้ครับเจนกลงเพชรบุรี
ใหญ่
เอาวัวไป
แป๊บหนึ่งพี่น้องมีการซื้อขายอยู่
ซื้อขายไปรับเงินทองครับ
ใหญ่อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
เปิดบ่ ผมว่า37
โอ้ 37 37,000ผมมักอยู่พี่น้องพ่อพันธุ์
หำไปยังหำ
37,000
เมื่อว่าบ่ได้ขาย 3,500
เอาพี่น้องพ่อใหญ่ผมมีเบอร์ดอกผมให้เบิ่งราคา
37,000
ให้เบิ่งตัวใหม่ แล้วมักนมหลายๆนะ กูครับ 14,000 แม่มันนี่ 13,000 บ่แม่นแม่หรอกเป็นแยกลูก งัวคอกเดียวกันครับ แยกเป็นคนละตัวไป 6-7 เดือนเลยทั้งหมด ประมาณ 125แม่มันน่ะ100เอ้ยตัวแยกลูก 130 บวก 14,000 กับ 13,000 งามอยู่เด้อ เอาไปขุนนี่แยกลูก เดี๋ยวจะ 14,000 กับ 13,000 สมบูรณ์ดีพี่น้องเคี้ยวเอื้องอยู่นี่ 14,000 นี่ ฝากเบอร์ไว้ให้แหน่ครับ
ครับ 084
084
029
029
1327 ครับ
1327งัวอยู่
สว่างครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
อ้าวเจ้านี่ต่อจักสามเจ้ายาวเลย สาว ไล่แล้วใดครับ ไล่แล้ว สองหยัง หรือหลักสามบ่
24 กับ 25
โอ้ 25 ว่า 37 38 สาวพร้อมสม 25,000 โอ้แดงใหม่เลย 25,000 น้ำไตมีหนาเด้ครับ ตัวโบดกับ 24 เบื้องหน้า อ๋อแผ่นหลังครับ ตัวโบดนี่ 135 36นี่แหละครับ 24 ไปเบิ่งท้ายให้ เนี่ย 24 กับ 25 สองตัวบ่ได้มา เท่าไหร่ครับตัวนี้ สาม โอ้ 30,000 เต็ม 140 ประมาณ 142 หน่อย 20,000 เอ้ย 30,000 เต็ม อ๋อ อยาก ครับพี่น้องแป๊บนึง งัวยาย ลบงัวยาย 30,000 ลำยาวดิ โอ้ เบิ่งหน้า
โอ้ครับ
สาวพร้อมสมทั้งสาม เอาเบอร์ไปให้แหน่ครับ
093 ครับ
093
539
539
4506
4506 งัวอยู่ตะการเด้อพี่น้อง เสียงไอ้ออยกำลังมาฮอด ไผ
พร้อมคลอด พร้อมคลอด
จักเดือนแล้ว โอ้ เป็นตุ่มหายแล้ว ท้อง 9 เดือน
พร้อมคลอด
เท่าไหร่ตัวนี้
22,500 ท้องแรกเลย
22,500 ร้อยเท่าไหร่ 125 130
130 บวก
ท้อง 8-9 เดือนละ โอ้ เครื่องครบ
เครื่องครบครับ
งัวท้องเจ้านี่งัวท้องก็
ผ่านสนามรบมาน้อยหนึ่งเศร้าเบิด
เออ
ท้ายลั่นแหละครับ ท้ายล้มลงท้ายลั่นแหละ
เอ้ย ได้กินน่อง ปีใหม่ได้กินน่องด้วยนี่
นายสิบ่ฮอดได้
บ่ฮอดบ่
เออ ผมว่า
โอ้ย ปีใหม่นี่ได้ฉลองแล้ว
22,000
ท้อง ท้อง
แม่ลูก 13,500
โอ้ แม่ลูก 13,000
38,500
เอา ลูก ลูกเล่นละ
เออ 13,000 แม่ไทยลูกเล่ครับ ลูกอาทิตย์หนึ่งแม่พร้อมสมครับ
งัวลูกพี่น้อง ลูกตัวผู้บ่
ลูกผู้ ลูกเล่
โอ้ 13,000
13,500
เอาบ่ลูกทางมัน ประมาณ 110 115 แม่มัน 13,500 แม่ลูก
แม่ไทยลูกเล่
ตัวนั้นหมื่นเท่าไหร่ก็สาว
18,500 ครับ 16 เดือนตัวนั้น
สาว
เรื่องสีเรื่องอะไร
18,500 โอ้ งัว 130 อยู่สูง
130 บวก หน้าตาสวย
นะ
จักบาท 18,500 พ่อ
18,500
หางเถิงแข้งขา
ของเฮาบ่ได้ซ้ำแม่นี่เด้อ มีดของเฮาบ่ซ้ำแม่นี่เด้ บ่ซ้ำตัวนี้เด้
ลูกมันบ่
บ่ซ้ำหว่า
ฮะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปตัวหนังสือให้ เบิดเลยบ่ อยากตัวแม่ลูก แล้วก็ท้อง แล้วก็แม่สาว
สาว แล้วโคมนั่นนำ
โอ้ โคมนั่นเท่าไหร่ครับ
โคมนั่นสองเท่าไหร่ก็ 13,500 พ่อ
28 28
กับลูกมัน 13,500
แม่ลูกแม่ แม่มัน 130 อยู่ ลูกก็ 115 120 แม่นครับ
เต็มอยู่บ่ได้ ลูกครับพ่อ
โอ้ แม่ลูกเขาให้ 10,000 พี่น้อง โอ้ มาขอ คนมาขอ เอาแต่ลูก เอา <laughs> แม่ลูกเขาให้ 10,000
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ตัวไหนมองได้
นี่
ได้ 2,500 พ่อไปขาย
โอ้ย
มองเอาเลย 12,500
หลักร้อยพ่อ
เดี๋ยวจะขอเบอร์ไว้พี่น้อง เจ้านี่มีเบอร์ โอ้ย 500
มันตีราคา
โอ้
โอ้ย ผมไม่ได้ซื้อ 2,000
ว่า เออ ใหญ่กว่านี้หลายอยู่เนาะ อ๋อ น้องเสือขาวให้ 500 พ่อใหญ่ให้ 1,000 ลูกมัน ลูกมัน โอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งดู
ขายผัก
โอ้ เขาให้
นี่มันใหญ่เว้ยนะ เอาไปปล่อยไว้กินลูกเขาดิ
เขาให้ 10,000 แม่ลูกเนาะ อยากได้ 12,500 แม่ลูก โอ้ พอดี
อายุวัฒนะ
ดีขึ้นเลยเนาะ
นี่ โอ้ เขาให้เพียงหมื่น แม่ลูก
1,000 เอาตัดสินใจให้ลูกไปลูก
โอ้ ให้หมื่นพัน ขึ้นมาหมื่นพัน
อีก 500 ได้อยู่ลูกละ มีสกินได้ป่ะ มีสกิน
มีสกิน
เขาให้ 500
ถ่ายลั่นแล้วพ่อ
เออ
ผมตัวดีเลย มาสะดงมาสะดอนน่ะ
บรรยากาศประมาณนี้เขาให้ 11,000 แม่ลูก ว่าสิขอเบอร์ไปให้ เดี๋ยวสิลวงไปหา ตัวนี้เป็นงัวท้อง คนก็สนใจครับ แต่มื้อนี้ก็คึกคักดี แต่ส่วนการซื้อขายนี่ยังคนหลายซื้อครับ แต่ยังบ่ซื้อครับ เท่าที่ผมย่างมาประมาณรอบหนึ่ง เอาเบอร์ให้อ้ายเลย
090 ครับ
090
2345
2345
329 ครับ
329 ขอบคุณหลายๆ มันหมานเด้อ อ้าว งัวทอกัน แม่ลูก แม่ลูก แม่มัน 130 หนาอ่างอยู่นี่ ลูกผู้ เท่าไหร่ครับ ตั้งไว้เท่าไหร่
255
20,000 อ๋อ เลขสวยเลขงามตอนนี้ งัวอยู่ตะการเลยพี่น้อง 25,500 นี่เบิ่งการจ่ายลูกครับ แม่ลูกนี่ เบิ่งความสด เบิ่งเนื้อหนัง นี่
นุ่มดี
<laughs>
ยังไง รอบ่
รอคือคนขายเลย
รอ
เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ตลาดต้องการนี่ งัวหูหนาแบบนี้ หูสั้นแบบนี้ครับ ผูกไปเดินเฮือนให้มันแล่นเล่นนี่กัน มาตรฐานนี่พี่น้อง 255 ขาแข้งใหญ่ใหญ่ โทษเด้อ นี่ลูกมัน
เป็นโก้ลูกมัน ตัวแม่บัดนี้
เออ ประมาณ 2 เดือน 2 เดือน 2 เดือนเนี่ย 2 เดือนกว่าๆ บ่ แล้วแม่ก็เป็นสัตว์แล้วพี่น้อง
แม่มันลูกมันโคตรมาเลยนี่
โอ้ โอ้ เนี่ยก็ได้สมเลย
ปีละลูกนะ
เนี่ยก็ได้สามชีวิตแหละ เอาโคมเดียวเนาะมา เอา
แม่สาว
ตัวนี้บ่ครับ
แม่
สาวพร้อมสมเท่าไหร่ครับนี่
ห้อง 23 เปิดไป
ห่วย คือตัวใหญ่แท้ งัว
ใหญ่แล้วห่วย
เดี๋ยว
ใหญ่ยาว
หาลายเข้ากัน ตัวไหน ตัวไหน ตัวนี้บ่
แม่น
โอ้
23
23,000 ขาแข้งใหญ่ โครงสร้างใหญ่เด้ หน้าก็สวยเด้ ยาวดี ยาวดี 23 ราคาฮ้องนะพี่น้อง ต่อรองได้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าก่อน
หน้าหวาน หน้าหวานหวาน
สวย หน้าสวย หนาดี
ยาว
ให้เบิ่งท้ายอีกนิดนึง โอ้ 140
ไหนว่า 40
มันบ่เกิน ขาดอยู่ก็บ่เกินเส้นสองเส้นครับ ใช่ ประมาณนี้ ตะการ ฝากเบอร์ไว้
ครับ 098 ครับ
098
616
616
3396
3396 เด้อพี่น้อง ขอบคุณพ่อหลาย มันหมาน
บ่เห็น
ไปอัน อาทิตย์ผ่านมา อาทิตย์ก่อนน่ะ ไปขุดมัน ให้น้องพ่อมัน 4 ไร่ 3 มื้อยังแล้ว โอ้ แล้วมันได้ดี 3 บาท 50 เราก็ได้เงินหลายอยู่ 4 ไร่
หัวดิบนี่บ่
ได้ 17,000 เด้อ ถ่ายงัวงามให้ก่อน พี่น้อง
แม่ท้อง
บ่ถ่ายงัวงามให้เบิ่งจักเทื่อ
ครับ
โอ้ แม่ท้อง
ครับผม
จักเดือนครับท้อง
3 เดือนครับ
3 เดือน เอาไปไปไป
รับประกัน รับประกัน
ท้องได้ครับนี่ ท้องสอง ท้องสาม
ท้องสองครับ
โอ้ นี่เอื้อยเพิ่น
ตัวนี้ลูกสาวครับ
โอ้ อ่างนี่พี่น้อง ท้องสำเภาท้องเรือ ร้อยนี่คนเฒ่ามักตัว ท้อง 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 140 อยู่
โอ้ย แม่ม่านเนี่ยพ่อ
นี่ลูก โอ้ เขาเฮ็ดแต่น้อยนะครับ เขาเฮ็ดนี่ โอ้ย ยืนงามอยู่
มันแดงโพดบ่
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นไปตัวหนังสือให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดกับนมซี
ลูกก็ 39,500
โอ้ 39,500 ลูก 140 อยู่ลูก
ก็ได้ บ่ได้ว่ากัน
39,500 ลูก
3 เดือนพ่อ กันครับ แม่นครับ
ยายละซอง แม่มันเท่าไหร่ก่อนครับ แม่มัน
แม่มัน 40,000 กว่านี่ล่ะ
สี่กว่า 3 เดือนพอได้ก่อน ผมลืมถาม
โอ้ย พออยู่ในรถ
ไว้รายละเอียดค่อยคุยกับเจ้าของงัวครับ
รายละเอียดจะคุยกันครับ
สี่กว่า ท้องครับ ขายราคาท้อง สองโคม สองโคม <laughs> เอาพี่น้องประมาณเนี่ย เอามาสองโคมเนาะ เอ้ย เอามาโคมเดียวเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้ให้หน่อยครับ
065
065
568
568
0812 ครับ
0812 มาอยู่ตะการ
แม่นครับผม คุยกันได้ครับ เอาเบิดแม่เบิดลูกก็ได้
เนี่ยหาของงามให้เบิ่งอีกก่อน การซื้อขายครับ
มีหยังก็ส่งคืนนะมันนี่ดอก
เบิ่งสิมีการซื้อขายบ่ โอ้ย ใหญ่เขียวยังได้ 18,500
โลปัญหาเนี่ยแพงอะ
ประมาณ 130 ถึง 135 ยังบ่ได้กัน 18,500 โอ้ 18,500 บ่นี่
เออ โอ้ เขาให้ 85 บ่ขาย
เอ้า ใหญ่เขียวเท่าไหร่ โอ้ ขายกันอยู่ 500
เออ เสีย 9,000
โอ้ เสีย 19,000 เขาให้ 18,500
เออ เบิ่งแน่ โอ้ย งัว คือเต่าเลยเนาะ
เออ
ออกยูทูบเด้อ
ครับ ครับ
เออ ลูกชาย
มันหมาน มันหมาน อ๋อ พ่อใหญ่เขียว ขายกันอยู่ 500 บ่ได้กัน
เอาตัวไหน เอาตัวเดียว
งามงามงาม หมื่นกว่าบาทก็ได้งัวงาม
เนาะ ให้ 8,000 ขายอยู่เลย 18,000
อ๋อ พี่น้อง
เออ
งัวเนื้อ งัวเนื้อ โอ้ย นี่ เบิ่งเขียงเนื้อใช่เท่าไหร่ครับ เป็นงัวเนื้อครับ โอ้ย อ้าว พี่น้อง สิฉีดหรือบ่ฉีด หลักใดเบิ่ง เดี๋ยวสิถามเบิ่งหลักใด โอ้ 20,000 อยู่เด้พี่น้อง เนื้อมันหลาย 24,500 อยู่ดอก เบิ่งเนื้อมัน อ๋อ อยากได้ 25,500 เขาให้ 24,500 ขาดกันอยู่ 1,000 พี่น้อง ราคา งามดี บ่แม่นเนื้อเต็งจ๋าเด้พี่น้อง แต่ก็เบิ่งสิยากๆ แน่ แต่ก็เคยมีลูกมาแล้ว นมยัง ตัวต่อไปอาจจะมีลูกยากครับ ประมาณนี้ หาพี่น้องเบิ่งราคา เบิ่งราคา บ่ฮู้ว่าการซื้อขายสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ท้ายๆ คลิปครับ ว่าการซื้อขายบรรยากาศเป็นจั่งใดนัดนี้ วันอาทิตย์ โอ้ เอาพี่น้องเบิ่งคู่นี่คือสิเป็นตาส่งๆ อยู่ เป็นแม่ลูก เป็นแม่ลูก งัวงามหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งสิมีการซื้อขายบ่ เอาทางพี่ เอามุมนี้ มุมนี้ โอ้ แม่ลูกสองโคม เพิ่นนี่ เบิ่งเพิ่นสิมาโคมใด
49,500 ลูกเถิกครับ ลูกเถิก
แป๊บหนึ่งพี่น้อง
พอแห้งแล้วพอแล้วหัวหูหนวก ให้จักบาทวางโลด
เขาก็เทียบเบิ่งหลายๆ โตหลายๆ โคมพี่น้อง โอ้ มันก็ขายยากแน่ เพิ่นก็หายาเบิ่งตัวใหม่ก่อนครับ บรรยากาศ หายากแน่จักหน่อย เดี๋ยวสิไปถ่ายงัวเนื้อก่อน